อยากจะมาตั้งนานแล้วก็
นี่
พอดีแอดบัตรพามาก็ได้มาเพราะว่า
อืม
โอ้ถือโอกาส
เออ
อืม
เลย
เออ
ดีแล้ว
เอานี่มากับแอดบัตบอก
ครับ มากับแอดบัตร
โอ้แอดบัตชวนมา
อืม
เออ ผมนี่แหละจะส่วนแต่ว่ามันรถไม่มี พอดีแอดบัตรมีรถมาก็มากับแอด
โอ
ก็ชวนกันม้า
บัตร เออ
ก็เลยได้มา
ครับก็เลย
เห็นอยู่
ใช่
ได้มา
ในคลิปว่า เอ้า พี่วางมาแล้วลุงวางมาแล้วอ่ะ
พอ เออ
เออ
พอแอดบัตรว่าบอกว่าไปนอนเฮ้ยก็ไปเลยยิ่งดีแล้ว
โอ้ไปนอนยิ่งดีเลยดีใจเลยใช่ไหม
อืม เออ
แล้ว
ไปเลย
ลูกเราอยู่กับใคร
ลูกก็อยู่กับแม่
โอ้
ฝากไว้ เพราะ
อืม
อืม
ว่าถ้าถ้าจะเอามา เพราะว่ามาหลายวันอยู่
เพราะว่าเขาเด็กด้วยเนาะมันหนาวด้วยเอามายังไงเล่ามัน
สี่ห้าวันก็
มันไม่สะดวก
มันมันนี่มัน
หนาว
เนาะ
เรียน เรียนอยู่
เออ
ไม่
ไม่อยากให้
มันเรียนเรียน
ม
ขาดเรียน
ใช่ใช่
มันหนาวด้วย
เราอยู่ที่ไหนก็หนาวที่บ้านก็หนาว
เออมานี่ก็ดีแล้วแม่ดูแลให้
เหรอ
เออที่บ้านก็หนาว
แม่ดูแลให้ได้ดีแล้วนะคะ
กกอกหนาวกว่านี้อีกนะ
เออ
แต่เหมือนกันไหม
อยู่ที่บ้านหนาวกว่านี้อีกนะ
ฮะ
กกอกหนาวอย่างนี้หนาวกว่านี้
โอ้หนาวหนาวกว่านี้นะกกอก
ใช่
ใช่
เออถ้าถ้าที่นี่หนาวนะที่กกอกก็ยิ่งหนาว
กกอกหนาวกว่านี้
เพราะว่ากกอกมันมีภูเขาเนาะ
ที่ฝั่งด้านโน้นน่ะที่สกลน่ะ
อืม
หนาวเหมือนกันบ้านฉันก็หนาวหนาวมากเลย
เออ ครับ
เพราะบ้านฉันติดหนองหานไง
เออ
อืม อืม
ครับ
หนาวมากนะคะ
อืม
ก็
หนาวหนาว
บ้านนี้ติดหนองหาน
ดีใจนะลุงหว่างมานะเห็นในคลิปโอ้ลุงหว่างมา
อืม
สัมภาษณ์ลุงหวาน
แล้วอ่ะ
ครับ
นะให้ได้มือนะ
เออ
อืม
คลิปนี้ยังไม่จบนะ
อืม
ผมผมก็ดีใจ
เออ
เออ ดีใจที่ได้มา
มันไม่ว่า
โอ้ยได้มีโอกาสดีแล้วมา
เจน
เออ
อืม
ถ้าอยู่โน่นแล้วก็ อืมไม่แก่ ถ้าอยู่โน่นเราก็ได้เจอกันตลอดเนาะ
หน้ากลับมา
ครับ
พอมาอยู่นี่แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่ได้ไม่เจอกันอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เจอกันตลอดนะ
อืม แล้ว
เออ
อืมเพราะว่า
ยายฮันนี่มาถึงกี่โมงเนี่ย
ลุงหวานจะอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหม
อ่า
เจ้ามาถึงกี่โมง
ใช่ครับก็
ประมาณบ่าย
จะย้ายมาอยู่นี่แล้วใช่ไหม
สามโมง
เ
เออ
ครึ่งประมาณนี้สาม
อืม
ออเย่
บ่ายมาสามโมงครึ่งนั่นแหละ
มีเพื่อนเพิ่มอีกแล้ว
อืม
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้เจอกันนะ
นั่นแหละ
ทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
แล้วลุงวางพักที่ไหนคะนี่
เดี๋ยวก็จะได้หุงข้าวให้ลุงหวานกินทุกวันนี่
ฮะลุงวาง
ฮะโน้นไปพักไปพักอยู่ที่บ้านนางลำเน่ะ
แล้วพัก อ๋อ
อื ม
อืม
ใช่ไหม
บ้านครับ
ยายฮันนี่ก็ไปตั้งหลายวันนะคะนี่เพิ่งมา
อ๋อไอ้ที่พูดว่าก็ แอดแอดบัตรพาไปนู่น
ครับแอดบัตร
ได้เอาผ้าห่มเอาอะไรมาเรียบร้อย
เอามาเรียบร้อย
โอ้แจ๋ว
เอาเอาผ้าห่มเอาหมอน
อยู่ยาวจนถึงวันบวงสรวงเลยเนาะลุงหวางเนาะ
โอ้โห
วันศุกร์นะวันศุกร์จะได้กลับ
ลุง
แล้วก็
อ๋อ ก็ไปเคลียร์อะไรก่อน
วันที่ยี่สิบสองก็
ก็ไปเคลียร์ธุระที่บ้านก่อน
เออ
อืม
ครับ วันที่ยี่สิบสองก็จะได้มาลำกับแม่ผู้ใหญ่
อืมอืม
ออฟ แม่ออฟ
อ๋อ ก็กลับพร้อมกันกับแม่ออฟแล้วก็กลับมาพร้อมกัน
อืม
อืม
ก็วันที่เก้าวันที่เจ็ดก็จะได้มาอีก
อืม
วันที่เจ็ด
อืม
โอ้ยนี่เป็นว่าเล่นเนี่ยทีเนี้ย
เดินสายเนาะเดินสายเหมือน
อ่าเดิน
ครับ
กันรถนักร้องเลย
สายนะคะ
เออ
นะคะนี่
อืม
อืมเดี๋ยวจะจะมาเดินสายประจำที่นี่
อยู่ประ
เหรอ
อืม
จำเลยดีกว่าเนาะ
อ๋อ
เออ
ลุงหวางจะได้
อยู่ประจำเลยลุงวาง
อยู่ประจำเลย
กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะ
ไม่ต้องเที่ยวเข้าเที่ยวออก
สวัสดีค่ะอย่าลืมนะ
ครับ
อื
เนี่ยนี่
ผลิตภัณฑ์ดีๆ
ก็
นะคะลุง
ของ
ไปไปมามาก็ยังดีเนาะยังดีกว่าไม่ได้มาเนาะลุงหวังเนาะ
หว่าง ลุงหว่างก็ได้คลิปปังด้วยไม่ใช่หรอ
ป๊อปปี้ซีพีโกโก้
คลิปไหนผมยังไม่รู้เลยว่าใครมีคลิปอ่ะ
เจ้ามีคลิปปังไหมวันนี้
อย่าลืมนะคะ
ไม่ไม่รู้อะ
ยาสีฟันเจนหัว
เมื่อวานล่ะ ได้เข้าไปดูคลิปตัวเองบ้างไหม
อ่ายายสมอนจ๋า
อืม
จ้า
ค่ะ
พวกฉันกับลุงหว่าง ไม่ได้สนใจคลิปปังจ้ะ
อ๋อเหรอ
ขอให้ได้อยู่กับลุงก็พอใจแล้วจ้ะ
เออ
ไม่ได้สนใจว่าคลิปปังหรือไม่ปัง
คลิป
จะได้เงิน
ไม่สน
อืม
หรือไม่ได้เงิน
ไม่สน
อืม
ไม่สนเราได้อยู่กับลุงก็พอใจแล้ว
แต่
โอ้
จ้ะ
แต่แต่ลุงวางนะยังไม่ไม่รู้เลยว่าคลิปปังมันเป็นแบบไหน
สุดยอด
น่าเห็นไหมเห็นไหมยายฮันนี่กับลุงหวางไม่รู้เลยว่าคลิปปัง
ก็ ที่ปังก็มันจะมีขนมปังลอยมา
เออเราไม่ได้สนใจว่าตรงนั้นว่า
อ้าว
เออ
ปังไม่ปังนะลุงเนาะ
ถ้าถ้าจะสนใจก็ยังไม่รู้เลยก็อยากจะสนใจอยู่ก็ก็
ยังไม่รู้เลย
อ๋อ
ถามอยู่นี่แหละ
เพราะว่า ดูก็ เอ๊ะมันคือน้อยคนดูอยู่
วันนี้แม่ออฟได้ไง
อืม
ได้คลิปน้องหมา
เนาะ ไอ้ปังแบบไหนเนาะเราก็ไม่รู้เรื่องเนาะ
อืม แต่อืม
ฟังมาฟังแล้วก็
อืม
ก็
อยู่ไปนี่แหละเนาะ
ดู
ครับก็
ปังไม่ปังเราก็อยู่ไป
อืม
อยู่มาจะ
เออ
ก็อ่าขอให้ FC ได้มากดไลค์กดแชร์
สองปีแล้วนะ
เออ
อืม
ได้มาแอปอัปเดตอ่าบรรยากาศที่
อยู่อืม
อืม
อยู่กับลุงเนาะ
ใช
ครับเรา
อืม
่
เราอยู่แบบนี้เรามีความสุขก็เลยไม่ได้สน
สวัสดีแอดละไมด้วยนะคะ
ไม่ได้สนว่าจะปังไม่ปังเนาะ
อะไรวะ เออเอาไปเรื่อยๆอืม
เราไม่ได้ไปโฟกัสตรงว่า จะปังหรือว่าได้เงินมากเงินน้อย
เออ
ใช
อืม
เออขอให้เราได้อยู่กับลุง
่
เราก็พอใจแล้วใช่ไหม
ผม
อืม
ครับก็ดีใจที่ได้มาอยู่กับทุกๆคนที่เออก็เห็นทุกคนมีความสุขมากอืม
อืม ใช่ อืม
อืม
ใช่
อืม
เราก็มีความสุข
แล้วเห็นลุง
ใช่
นะ
หว่างลุงหว่างมาแล้วก็ดีใจเนาะคน
อืม
ครับ
เพราะว่าลุงหว่างเคยเห็นอยู่ที่กกอกแล้วไม่เห็นนานแล้วเนาะมา
เราเคยอยู่ด้วยกันนะเนาะที่กกอกอะ
ก็โอ้ดีใจเห็นแอดบัตรมาเมื่อวานเนี่ยโอ้ดีใจ
เออครับ นั่นแหละผมก็มาก็โอ้ยังเห็นคนเอ่อเก่าอยู่อยู่เออ
เดิมเดิม
ก็ดีใจ
เนี่ย
มีแต่หน้าเดิมๆยังมีแต่มาจากกกอก
คนเดิมเดิมอยู่ไม่ใช่หายหมดแล้วใช่ไหมลุงหว่าง
เออคือคิดว่าคนหน้าเดิมๆจะหายไปหมดมีแต่คนหน้าใหม่เข้ามา
ที่ไหนได้มีแต่หน้าเดิม
มันจะใหม่
เออก็จะ
เนี่ย
ที่ไหนมีแต่ใหม่ฮันนี่นี่แหละ
อืม ก็ก็ยังเอ้ยเห็นเห็นนี่ยังเก่าอยู่
อันนี้แหละใหม่คนเดียว ยังเก่า
เออยังเก่าอยู่
นึกว่าใหม่
อืม
ขยับมาใกล้ๆแน่ปาฮันนี่ให้เข้าเฟรมให้เนาะ
ให้เขาไปให้หน่อยบ่
อ่า
โอ้ยนะ
นี่มา
ขยับเข้ามาใกล้ๆลุงหว่างแน
มาวันนี้พอดีเล่ยแม่นี่
ว่า
ครับก็มามาวันนี้นะก็เห็นเห็นวันนี้เนาะก็ขี่รถมาอยู่
จ้า เออนั่นแหละ
เออก็ว่าจะไปก็ว่า
ใครมาส่งเนี่ยฮันนี่
เพื่อนเพื่อนกลับบ้าน
จะไปถ่ายตอนลงรถอยู่
อ๋อ
โอ้ยวิ่งเข้าห้องเร็วจังเลย
เพื่อนกลับบ้านเพื่อนเพิ่งกลับมานี่แหละ
มันไม่พร้อมไงมันก็เลย อ่ะยังไม่สะดวก
มารถอะไรวันนี้คุณนันนี่
มารถยนต์ มารถที่บ้านนั่นแหละ น้องชายมาส่งใช่
อ๋อเขามาส่งอ๋อ
น้องชายมาส่ง ไอตอนมาเนี่ยมันไม่ยาก ไอตอนกลับนะมันลำบาก
เอาตอนตอนตอนมา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เขามาส่งตอนกลับเขาไม่ได้มารับเหรอ
ไม่มารับ เพราะว่ามันเสียค่ารถเยอะ
อ๋อ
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 อืมมันเสียค่ารถเยอะ เพราะไปกลับมันก็ห้าร้อยพันแล้ว
ก็เลย อืม ก็เลยเสียเที่ยวเดียวซะ
เออ ก็เสียเที่ยวเดียว
ค่ะ
แล้วก็ไปนั่ง
อ๋อ
อืม
รถอ่าจากโน่นสองต่อสามต่อไปเลยทีนี้ อื ถ้ากลับบ้านทีนะ
มานั่งหลายต่อใช่ไหมกว่าจะต่ออ๋อ
นั่งหลายต่อ อืม
ถ้าต่อเดียวมันไม่ยากเนาะ
ถ้านั่งต่อเดียวมันก็ไม่ยาก แต่ต้องต้องกลับวันวันธรรมดาไปนั่งรถอ่ะ
อืม
สายทาง
อืม
เอาอยู่ที่ไหนทำไมไกลเขาบอกว่าอยู่สกล
ก็อยู่สกลก็ต่อไปอีกบ้านนอกก็เหมือนอยู่กกอกอย่างนี้แหละ
อ๋อ อืม
มันต่อไปไปกกอกง่ายกว่าซ้ำ
อืม
<laughs>
เอาจริงนะ
เออ
มันไม่ได้หลายต่อ
อืมอืม
มันมาที่ขึ้นรถตรงบขสแล้วก็จบเลย
เพราะว่าบ้านบ้านกกอกมันทางผ่านไง มันวิ่งตรงอย่างเดียวมันไม่ได้แวะนู่นแวะนี่ไง
เออ มันไม่มีหลายทาง
ไม่ไม่มัน
ใช่
มันทางเดียว
ไอ้รถมันเส้นทางมันเส้นเดียว
แต่บ้านยายฮันนี่มันหลายทาง
แต่อันนี้มันมันหลายทางมัน
อืม
มันมีรถหลายหลายต่อ
ครับ
ก็คือเราต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแหละ
เออ
มีรถอันนี้ก็ขึ้นไป
เออ
มีรถนั่นก็ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยไงอ่านะคะ
รอบนี้ป้านี่กับหลาย
ก็ดีใจเนาะ
อืม
วันเนาะไปหลายวันเนาะรอบนี้เนี่ย
ไปหลายวัน
เพราะอะไรที่รู้ว่าจะจ่ายค่าคอมเมื่อไหร่ก็เอ๊ะป้าฮันนี่ไม่มาทำงาน เมื่อไหร่จะมาเนาะ ก็นับนับวันเอ้ามาเห็นโพ
อืม
ก็
สักที
อืม
ไม่
ก็เลยถาม
ก็มันไม่มีโอกาสมานี่แหละ ก็แม่ก็
ค่ะ
อ่าดีขึ้นแล้วก็เลยตัดสินใจว่า
อืม
ปล่อยมือ ถ้าจะจับมือไว้อยู่งั้น
อืม
ก็จับไว้อยู่ตลอดชีวิต
เหรอ
อืม
ก็คือ
อ๋อ
ฉันจะให้คุณทำอะ
อ๋อ
ฉันจะไม่ยอมรู้ช่วยเหลือตัวเองก็ต้องฝึก
ค่ะ อ๋อ
ต้องฝึก
ก็ตอนนี้ก็แม่ก็ช่วยตัวเองได้แล้ว
ก็กินยากินอะไรก็ได้อยู่
อืม
ก็หัดเดินไปห้องน้ำห้องอะไรได้อยู่
อืม
เพิ่งเพิ่งรู้ว่าอ๋อมไปเฝ้าแม่เขาบอก
อืม
อืม ก็
ถามทุกวันทุกวันที่มานะ
ก็คือน้องเขาก็เขาก็อยู่น้องก็มีอยู่สามคนอยู่ตรงนั้นน่ะ น้องสาวด้วยน้องชายด้วย ตื่นเช้ามาเขาก็เอากับข้าวมาส่ง
แต่เพื่อนก็อ้อนนั่นแหละอยากให้ป้าฮันนี่กลับบ้าน
เพื่อนก็อ้อนนั่นแหละ เอออ้อน
อืม
เอออ้อน
นั่นแหละ
อยากให้ลูกสาวกลับบ้าน
เป็นธรรมดานะเนาะแม่
อืม
แม่รักลูก
อืม
เออคิดถึงลูกนะ
เออนั่นแหละ นั่นแหละก็อยากให้
อืม
อยากให้เราดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดแบบว่า
อืม
อืม
ให้เสิร์ฟตลอดไง
อืม
แต่เข้าใจนะ
ครับครับ
เข้าใจความรู้สึกของคนแก่นะเนาะ
อืม
ยิ่งเหลือเวลาน้อยก็ยิ่งอยากจะอยู่กับลูกๆเนาะ
ไม่
อืม
ถ้าอย่างนี้นะ
อืม
จะเข้าห้องน้ำ
อืม
อืม
ก็เรียกแหละ
อืม
เรียกเราอะเป็นอะไร จะเข้าห้องน้ำ
อ่า
อ่า
เข้าห้องน้ำก็ไป
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะนะ
ก็จับไปจับไปทีละหน่อย
ค่ะ
คะ
อ่า ก็จับมันมีราวอยู่ใช่ไหมเราทำ
ลุงหว่างก็มาหลายวันเลยนะคะ FC
อ่าจากราวไปใส่
ครับ
นะคะ
ตู้เย็น จากตู้เย็นไปใส่
ครับ
อืม
ราว
อ๋อ
ขอบคุณ
ก็จับจึ๊บ
ทำไว้ให้หมดเลย
ลุงหว่างด้วยนะคะ
เออ
คร
สวัสดีค่
ก็คือวางแผนไว้ให้
ับขอบคุณ
ะ
หมดนะ
ครับ
อ่
เราตามจึ๊บจึ๊
ฝากช่อง
า
บจึ๊บก็ไปตรงนี้แหละ
ลุงหว่างด้วยนะคะลุงหว่าง
ค่ะ
แล้วทีนี้
ครับอ่าระหว่าง
กกอกนะคะ
ห้องน้ำ
กกอกนะครับ
ตอนนี้มีคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
มันก็เป็นโถ
ก็หมื่นสี่
โถนั่งใช่ไหม
อ๋อหมื่นสี่นะคะ
อืม
ฝากติดตามลุงหว่างด้วยนะคะ
แล้วเวลาอาบน้ำ
FC คนไหนยังไม่ติดตามก็
เราก็มีเก้าอี้สูงให้นั่ง
ฝากช่องลุงหว่าง
อืม
แล้วเก้าอี้เล็ก
ด้วยนะคะลุง
ให้
ค่ะ
หว่างกกอกเนาะ
ก็คือขามันจะ
ครับขอบคุณนะ
มันจะก็มันจะ
กกอกค่ะ
ครับขอบคุณครับอ่า
ได้ยกขึ้นมาแล้วก็จะลูบง่ายใช่ปะ
ค่ะ.